ครับ วันนี้เราจะมาสอนการล้าง แอร์ โฟร์ ตัวนี้ครับ แอร์ โฟร์ หรือว่าเซ็นเซอร์ ตรวจจับอากาศ คือช่วงนี้จะเป็นช่วงหน้าแล้ง เนี่ยข้างในเนี่ยจะมีฝุ่นครับ เขามีฝุ่นมีตะกันสีดำๆครับ ติดอยู่ที่เซ็นเซอร์ของตัว ตัว แอร์ โฟร์ หรือตัวเซ็นเซอร์จับอากาศตัวนี้ครับ ก็จะทำให้สตาร์ทติดยาก มี ควัน แล้วก็เร่งไม่ค่อยขึ้น อืด ปัญหาพวกนี้ ถ้าล้างตัวนี้แล้วส่วนใหญ่จะหาย เดี๋ยวลองเรามาล้างเลยครับ ง่ายๆครับ ใช้ตัวนี้ครับ Contact Cleaner ใน Shopee ใน Lazada มีขายครับ น่าจะร้อยกว่าบาท น่าร้อยห้าหกสิบประมาณนี้ครับ แกะแค่สองตัว มีน็อตอยู่สองตัวครับ นี่อยู่ตรง ตรงกรองอากาศครับ รถยนต์เกือบทุกรุ่นนะครับ มีเหมือนกัน ก็อยู่ตรงกรองอากาศ ไม่ว่ากระบะหรือว่ารถเก๋ง สำคัญคือน็อตตัวนี้ ชอบหล่น ระวัง จับให้แน่นๆ หล่นแล้วมันก็ มันอยู่ดีอยู่ตามซอกตามมุมมันก็หายากครับ บีบตัวนี้ออกมา ดึงออกมาครับ แต่ตัวนี้ก็ถือว่า ยังสะอาดนะครับ แถวนี้คือ ฝุ่นละอองมันเยอะแล้วก็ทำถนนใหม่ นี่เราจะลองมาล้างดูครับ ง่ายๆ ล้างไปเลยครับ เห็นไหมครับ พวกนี้คือ มันไม่ทำให้เสียหายกับตัวเซ็นเซอร์ แล้วก็แห้ง ง่ายมากครับเนี่ย แห้งแค่ห้าหกวิ ไม่เกินสิบวิครับ แห้งแล้ว ก็ใส่ประกอบเข้าไปได้เหมือนกัน นี่ครับ ดำๆ ตะกันของมันอยู่ดำๆนะ พอเซ็นเซอร์ตัวเนี้ย มันมีตะกันอยู่ มันก็ตรวจจับ อากาศที่จะเข้ามาในห้องเครื่องครับ ได้ไม่เต็มที่ทำให้ รถเราอืดหรือว่ามีควันครับ แค่นี้สะบัดสะบัด เช็ดเช็ด ใส่เข้าไป ง่ายๆครับ คือถ้าเราเอาไปให้ช่างอะ ตามร้านตามอะไรเนี่ย มีห้าหกร้อยแน่นอนครับ นี่ทำเองครับตัวนี้ก็ใช้ได้นาน ซื้อมาร้อยกว่าบาท แห้งแล้วครับแห้งแล้ว นี่ครับ แป๊บเดียวแห้งแล้ว สะบัดสะบัด นี่ครับเดี๋ยวประกอบคืนเข้าไปก่อน นี่ครับ เดี๋ยวเราจะ เช็ดให้มันแห้ง บางส่วนที่มันยังเปียกอยู่ก็เช็ดให้มันแห้งครับ ใหม่สะอาดเลย ใส่เข้าไปครับเหมือนเดิม ปั๊บ ขันน็อต น็อตมันระวังจริงๆครับ เพราะมันชอบตกลงไป พวกกระบะพวก กระบะพวกโตโยต้าพวก อีซูซุอะไรนะครับมีหมดครับรถเก๋ง เกือบทุกยี่ห้อ น่าไม่ใช่เกือบครับทุกยี่ห้อมีหมด ล้างแบบนี้ครับ บางทีเราไปเปลี่ยนกรอง เปลี่ยนกรองใหม่ก็ยังรู้สึกว่ามันอืดๆเปลี่ยนมันเครื่องใหม่ก็อืดๆก็ลองมาลองมาล้างตัวนี้ดูครับน่าจะหายครับ ครับใส่เข้าไปเหมือนเดิมครับจบ แค่นี้เลยครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ขอ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ